เดือนมาแกใส่ผ้าหน้าไม้คนใจบักใส่ ไม่ไม่ผมนอนไม่หลับ เห็นต้องใส่ผ้าหน้าไม้ใส่กันหน้าไม้แล้วนอนหลับเออ ไม่รู้แอนทีวีมันมันประกาศ มันว่าใช้ลอรีเอกหลับสบายตลอดคืน เอ้า นั่นไปเหลืองนึง มันเบลอกัน อันแม่เปียกโยแต่อย่าจับเข้า ปลูกหอปอหอจุก เจอกัดเจอวันไปล้อมชั่วหนอว่ะดักไอ้ร้อยอะ ไม่บ่โบจะรายการวิทยุมันรายงานพยากรณ์อากาศแต่ถึงมันพูดไม่ชัดแม่แกแกขี้คลาด มันแรงเพื่อ มันว่าในเขตพื้นที่จังหวัดตรังช่วงนี้ฝนตกเป็นครั้งคราว แม่ว่าหมดลาวลงอกู ก็กันพ้นต้องเป็นกลางก้าวแล้วแม่ลาวเยอะ ลงทุนกากัดกรองเจอวันกัดมามาดักเต็มเม็ด อันเหลือกันแต่ตอนนั้นนะเบลอ เออแหละเพียง นี่ตอนนี้ตำไรอย่าเปียกอยู่บ้านจะจัดรายการ วิทยุกับ ว้า เจอดีเจไรอ่ะผมจะเจอแต่กลืนก้าวแยกกับดีเจเปียกเมืองว่ายอด กลืนก้าวแยกดีเจเปียกว่ายอดครับ จัดดีรายการกูก้นกว้างเต็มหมด มึงโฆษณาร้านกูที่กูปุ่นแก้วกูเปิดร้านวัสดุก่อสร้างน้องเปียกโฆษณาให้ไปล่วงกันสองเดือนดิ
ร้านพูนแก้ววัสดุก่อสร้าง ร้านพูนแก้ววัสดุก่อสร้างจำหน่ายอิฐหินดินทรายเหล็กไม้ทุกชนิดอย่าลืมอบตเทศบาล อย่าลืมอบตเทศบาลซื้อไปกินกันได้ทั้งอิฐหินดินทรายที่ร้านพูนแก้ววัสดุก่อสร้าง
เดี๋ยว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  ได้ติดร่างกันหลับ ระเน่าแล้วกู มึงโฆษณามันเป็นเรื่องที่ นี่วัดว่ายอด อ่า ก็ไปตอดกระติ้นโฆษณาให้มันดีที่เพื่อเขาให้รางวัลมั้ง
เชิญพุทธบริษัททั้งหลายร่วมงานทอดกฐินสามัคคีวัดห้วยยอดยอดยอด อย่าลืมจัดยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบแปดตุลานี้ คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาชมมโหรสพเต็มวง
ไอ้ไรอ่ะ
ไฮโล
อ้าว แม่ม มากัน อย่าไปแรง กันแรงแล้วโยปนันเป็นกี่ครานาดไม่ตำแต่ได้จนอยู่เปล่าไรแต่ท่านก็มานะเอาหนาวเตี้ยงแล้วเตี้ยงนี่ อันวันก่อนกว้างไอ้ตำานอยู่ปั๊มมันปันเพื่อนเขาหยิกออกแล้วอ่ะ หยิกออกเออกตีกับเจ้าของปั๊มเลย ไปตีก็ใจอ่ะเราเด็กปั๊มไปตีเจ้าของปั๊มมีโต้ก็มันไม่โต้ก็ว่าแยกอ่ะ ตีก็ใจเครียดจะใจกูได้มันเราใจกันดีใจออกแล้ว ให้รถกันกันก็เหมือนมามาจอดตำเพลได้มาเรามันยังยังอีใจเลย รถเคยไล่กันเลยมามาตึงจอดได้อยากป้อมน้องเต็มตั้งน้อง แล้วเต็มตั้งก็ไปนะ จอดกล่าวโพมัน กูยิงแบบเราเราห่วง อันดอนนี้ยิงเต็มโยเออปืนยังเนาะ พอจ้างแล้วว่าคนดีไอ้ตื้อตำหมาอย่าตื้อปืนตื้อตำหมาตำหมามันคุ้มครองเราอยู่ในใจเราไม่ต้องงอซองไม่ต้องงอใส่ตีใส่ไม่ต้องพอกตำหมาไม่มีอนุญาตก่อนไม่มีอนุญาตพอก ไม่ต้องตื้อ
มาข้าวมัน
ร่วงที่เลย
ที่เรื่องมันเรื่องเลยน้องเบาแต่ว่าพอแคบแล้วแคบแล้วมันคือแคบแคบแล้วหนวดแล้วที่ร้อย
ของคำที่หลวงที่หนวดอะไรหลวง ที่ปริรงจักร
ไม่แล้วแกเจอกูได้โรไม่แล้ว มึงไงจะภาพต่อกระดาษแต่เล่นในหลุมในโรเจอกู
อ่ะไม่ตองแล้วเต่านี่ก็เขาอีลอดอยู่นี่
คือเจอไอ้น้องเบา
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีจุด ฮ่าปนี้นะ
เปรีย
สมมุติว่ามีวัดวัดหนึ่งจะนานก็มีงานก็ตำโบสตำโบสก็คว้างไอ้ไร
ลูนิมิตลูนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละ
คว้างลูนิมิตก็ปิดได้เลยปิดได้เลยปิดตู้กุดปิด ปิดใจไม่ปิดเดี๋ยวเพื่อนออกเบียร์เลยมา ไม่เจออะไรวะ ฉันบอกให้จัดนะ คือบอกให้จัด เราปอได้รู้มันจะหวานไอ้ตำโต๊ะ ตำไตตุกตองพยามาการตำหานนั่นบอกให้จัดอ่าอ่า มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอง่ายตีชุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแว่น อ่าเจอกูแบบนั้นเจอกูเป็นติวะคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่เขาใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ก็อย่าดุม
เออเออ
ใช่ใช่ไม่จำเล่นซูนได้เลย
คือเจอกูแต่เขาตำแว่นเออแต่เขาตำแว่นก็ได้ตำแว่นอ่ะ
พ่อเป็ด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ด
แก่แก่เป็ดปลาจวบ
ปลาจวบ
ที่จึงจุ่มพรแล้วมัน
ตายห้องเลยครูบันทิตเลยว่าบ้านแกเป็ดประจวบเลย มันไม่ใช่เป็ดบุรี คือเป็ดนินจินดา คือเจอกูขามันน้อยกว่าเป็ดมีขาแต่ขาน้อยกว่าเป็ด
ขาน้อยกว่าเป็ด พ่อปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยสร้างรถเองสร้างรถเอง
ไม่ใจปล่อยรถคือมันน้อยกว่าเพชรมันมากกว่าพลอย
อ๋อหนัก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 
ไอ้นี่ใหญ่กว่าหนักใหญ่กว่าหนัก
ปลาอุปาจาปลา
เฮ้แกมึงบอกที่ดิว่ากูเจอต้อง
ห้องโลกเขา แกมาบอกเองก็แล้ว
อีตายห้องแล้วกู
ตกลงเจอเปรี้ยลวง
เจอต้อง
เจอต้องอะไร ทำมา ฮะ เตี่ยตามหูมั่งกลวยมั่งกูตำเปลือโร ทันตาตามมาเตะกุนยิ่งไล่พัวดอกอะไรดอกตองรูตันตี
<laughs>
ยังไปไม่ได้ก็ลูกชายตาม เธอยังไม่เก่งกล้าเรื่องวิชา ต้องเรียนเลยแล้วพอใจเธอไปซื้อว่าพอก็แม่ ท่านอาจารย์นี่คือพระฤาษีบุญตัน ก็ได้กับ ใช้อยู่ที่นี่ก็เพราะประชาชนเลื่อมใสศรัทธาเพราะคุณงามความดี ที่เขาเห็นเราไม่ต้องโฆษณาตื้อปืนลูกตื้อตำหมาดิว่าตำหมามันคุ้มครองเราตาเพื่อนยิงเราแต่ตำหมาก็ก้าวกว้างให้มา ให้ดูสิ ฮะ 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 ถ้าเพื่อนยิงเราถ้ามันยิงกูตายแล้วก็ใกล้รับผิดชอบอะ ถึงมันยิงเราตายมันก็ต้องขึ้นศาลมันมันขึ้นศาลแต่กูขึ้นเมนนะ ฮะอ๋อ ผมไม่รอแล้วผมยอมขึ้นศาลแล้ว ก็ขึ้นศาลยังละหลายล้านไม่ใช่ตีนั่นแต่แต่ขึ้นเมนแต่ตามใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันล้นว่านแล้วติดตึงรังไก่นู่นแหละ ใจมาเลยสิป่อตา แกงหนักหน้า
นี่ลูกผู้ใหญ่ โยมันกุดปอบมัน หวัดดีลูก
ปัจจุบันมันดีครับ
ลูกใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณให้การพอเราเนี่ย
อ่า ลูกผู้ใหญ่
เด้อ
ลูกแม่ติ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเมียน้อย
อ่า ลูกแม่น้อยนะ ผู้ใหญ่ตีได้ตายนะกูว่า นี่มาใจนี่
มามามาเนี่ยมามาเนี่ยนั่ง
มาเลยนั่ง
เจอแล้ว
มากี่คน
มามาโดนเดียวน้อง
อ่า มาหมดเลย
ที่ที่เดินเดินมาเอาเครื่อง
นี่เดินมาเพื่อรถเครื่อง
เดี๋ยวกูรุ่นมาแล้ว
อ่า ก็บอกว่ารุ่นเลยปักเดินมากับรถเครื่อง กินข้าวหรือยัง
จีจีแล้ว
กินกับไร
จีจีน้องแม่
อ่า ไม่ว่าแกงไร
เก่งจุง
แกงไร
เก่งจุง
ให้ไรจุง
เก่งจุงอะไรดอกวะ
อ่า
อะไรเกลือ แกงแกงจุงอะไรเกลือ
ฮัน
เจอ กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
จับ
เออแกงเด็กนี่เว้ย เรียนแกงแกงลูกนะ
จับ
เรียนโรงเรียนเนาะ
เดินโรงเรียนนาปือวิทยาคม
โอ้ ยัง อยู่จันน้อย
เดินจันได้ตุ้น
ไอ้ใจไม่อยู่จันบุญนะ
กวนหัว
อ่า เรียนกับก้อย
ที่เรียนกับพ่อดออึง
อึงน้อย
อึงดีเรียนกันเป็นพ่อดอน
ไอ้เรื่องก็
จันจันจันพ่อดอ
พ่อ
เด้อ พ่อพ่อดอนี่ดม
นั่น
เจอนะ
อ่า เรียนไอ้แกงลูกโตขึ้นหน่อยอยากไปไหนเลย
โตโตขึ้นหน่อยหลังเป็นผู้ใหญ่มันพอ
ถ้าหน่วยได้เป็นผู้ใหญ่เหมือนพ่อหน่วยทำไรกับไอ้หมู่บ้านมั่ง
หน่วยหน่วยได้ที่จานดาบเตรียมให้ถูกมาเลย แต่อย่าใจนางเอกถูกกำ
กูเหลือกันว่านะ นายโยบายกันนายเนี่ย เรียนในแกงลูกนะ
จับ
เออ ตองก็เคยเป็นไม้
จอนตองนาย
ในตองให้ลุงกว้าง
จอจอจอเอ๋ยจอไก่ จอจอเอ๋ยจอไก่จอไก่ปลาโล จอจอขวดจอขาว จอจอควายจอหน้า จอคนดึงดัง
ขึงขัง
ไม่รู้ไหว